สวัสดีค่ะ Topsibian เราคงคุ้นเคยกับชื่อของดิสนีย์ในฐานะผู้สร้างอาณาจักรตัวการ์ตูนระดับแถวหน้าที่ขยันสร้างทั้งรีสอร์ทและสวนสนุกขึ้นมามากมาย แต่รู้หรือไม่ว่ายังมีหลายโครงการของดิสนีย์ที่ถูกพับเก็บกลางคันและทิ้งแก่งกลางทางปล่อยรกร้างไปซะดื้อๆวันนี้เราจะอาสาพาคุณไปสำรวจกันว่าสิ่งที่หลงเหลืออยู่จะหลอนได้ใจขนาดไหนกัน ดิสนีย์อเมริกา อีกสวนสนุกหนึ่งของดิสนีย์ที่วางโครงการกันซะดิบดีว่าจะสร้างกันในปี 1990 ที่เวอร์จิเนีย บนพื้นที่ 190,000 ตารางเมตร ด้วยงบประมาณกว่า 20,000 ล้านบาท ซึ่งงานนี้รัฐบาลก็สนับสนุนเต็มที่ เพราะมองแล้วยังไงก็ต้องมีรายได้เข้ากระเป๋ามหาศาล แต่ไปไปมามากับมีคนบางกลุ่มคัดค้าน เพราะส่งผลกระทบต่อประเด็นอ่อนไหวและอนุสรณ์ทางวัฒนธรรมในบริเวณใกล้เคียง เลยต้องไฟกันยาวนานหลายปี ดิสนีย์เห็นว่าสู้ต่อไปคงไม่คุ้มแน่ เพราะนับวันต้นทุนในการสร้างก็สูงขึ้นเรื่อยๆ เลยพับโครงการนี้ไปในปี 1994 หลังจากนั้นอีก 3 ปี ที่นี่จึงถูกเก็บขึ้นมาปัดฝุ่นใหม่ คราวนี้ขอย้ายไปตั้งอยู่ที่แคลิฟอร์เนียบ้าง แต่ก็ไม่วายเจออุปสรรค เนื่องจากติดปัญหาการเจรจากับเจ้าของที่ดิน จนดิสนีย์ต้องยอมถอย สุดท้ายคอนเซปต์ของสวนสนุกเลยไปรวมอยู่ในดิสนีย์แคลิฟอร์เนียแอดเวนเจอร์ซึ่งเปิดให้เข้าชมเมื่อปี 2001 แทน เฮ้อ กว่าจะหาที่ลงได้ เล่นเอาเหนื่อยเลยนะ ดิสนีย์แลนด์แห่งเมืองจีน ในหมู่บ้านเฉินจวง ห่างจากกรุงปักกิ่งไปประมาณ 32 กิโลเมตร เคยเป็นดินแดนที่ถูกวางโครงการไว้ว่าจะมีสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และต้องถูกขนานนามว่าเป็นดิสนีย์แลนด์แห่งเมืองจีน แต่แล้วสวนสนุกในฝันของคนแดนมังกรกลับต้องหยุดชะงักลง เนื่องจากปัญหาการเจรจากับคนในพื้นที่ที่ล้มเหลว ยื้อไปยื้อมาก็สู้ไม่ไหว ต้องหยุดสร้างไปในปี 1998 ทิ้งให้ปราสาทและหอคอยของดิสนีย์ที่สวยงามได้รกร้างโดดเดี่ยว จนพวกวัชพืชและหญ้าแห้งแย่งกันขึ้น ดูรกรุงรังอย่างกับบ้านผีสิง ถึงกับมีข้อความติดไว้หลายที่ อารมณ์แบบว่าถ้าเดินเข้าไปก็รับผิดชอบชีวิตตัวเองด้วย ก็ไม่รู้ว่าคนที่เข้าไปเจออะไรมาบ้างนะ จากดินแดนมหัศจรรย์ในฝัน ปัจจุบันกลายเป็นภาพหลอนแนวสยองขวัญ แม้จะรื้อฟื้นโครงการมาสร้างต่อในปี 2008 แต่ก็ไม่สำเร็จจนสุดท้ายต้องยอมถอยทัพรื้อถอนอาคารออกไปในปี 2013 และกลายเป็น outlet mall ไปเรียบร้อยแล้ว Pop Century Resort ชื่อก็บ่งบอกถึงคอนเซปต์แล้วว่าได้มาจากความนิยมในแต่ละทศวรรษ โดยแบ่งเป็นสองส่วน ได้แก่ยุคคลาสสิกและ The Legendary Years ซึ่งในส่วนคลาสสิกนั้นรวบรวมเรื่องราวความฮอตที่ได้รับความนิยมในปี 1950 ถึง 1999 ในขณะที่อีกส่วนจะเป็นการนำเสนอความนิยมในช่วงปี 1900 ถึง 1949 ทั้งหมดนี้คาดว่าจะมีห้องพักมากกว่า 5,700 ห้อง เพื่อรองรับผู้เข้าพักให้มากที่สุด และเริ่มก่อสร้างกันในปี 1999 แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่สงบในปี 2001 ทำให้กระทบเรื่องการท่องเที่ยว จึงต้องลดขนาดโครงการลง ในที่สุดโซนคลาสสิกก็ได้เปิดตัวไปในปี 2003 ในขณะที่อีกครึ่งหนึ่งยังคงสร้างไม่เสร็จ และปล่อยทิ้งร้างไว้พักใหญ่ จนกระทั่งมาสร้างเสร็จกันจริงๆ ปี 2010 แล้วดัดแปลงเป็นธีมตัวการ์ตูนด้วย Art of Animation Resort ไปแทน แต่ก็ไม่มีใครออกมาบอกเหตุผลว่าทำไมจึงยกเลิกโซนในตำนานไป คนเลยพากันแซวว่ามีวัฒนธรรมแค่ครึ่งศตวรรษเท่านั้น เอ้า เป็นงั้นไป โรงละครฟูร็อก นับเป็นสถานที่ความบันเทิงและความสนุกสนานให้กับผู้ชมไม่น้อยสำหรับโรงละครฟูร็อกภายในเดอะแลนด์พาวิลเลียน โครงการของทางวอลต์ดิสนีย์เวิลด์รีสอร์ทเปิดตัวในปี 1994 ด้วยแนวคิดการแสดงบนเวทีในรูปแบบ Audio Animatronic ซึ่งเป็นการโชว์ดนตรีด้วยการนำเพลงฮิตทั้งหลายมาดัดแปลงล้อเลียน โดยการใส่เนื้อเพลงที่มีความเกี่ยวข้องกับการให้ความรู้และส่งเสริมการบริโภคตามหลักโภชนาการ ซึ่งงานนี้มีเนสเล่ผู้ผลิตอาหารระดับแนวหน้ามาเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ จึงได้ทั้งความบันเทิงและความรู้ไปด้วย แต่ต่อมาในปี 2004 โรงละครได้ปิดตัวลง เพื่อทำเป็นห้องจำลองการบินซอริน มีจอโดมและเอฟเฟกต์ที่เหมือนบินได้จริง ใน 6 ทวีปทั่วโลก อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ เลยทำให้โรงละครอาหารกลายเป็นตำนานแสนสนุกที่ยังทำให้ผู้คนจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ สวนสนุกนารา จากความเข้าใจคลาดเคลื่อนทำให้สวนสนุกนาราในประเทศญี่ปุ่นเหมือนจะถูกเทไปตั้งแต่ตอนทำสัญญา เนื่องจากทางบริษัทมัตสึโอะซึ่งเป็นผู้สร้างเข้าใจว่าดิสนีย์ยอมให้ใช้ลิขสิทธิ์ทั้งหมด เลยจำลองตามแบบดิสนีย์แลนด์ ปรากฏว่าต้องเจอกับปัญหาค่าใช้จ่ายอีกบานตะไทตามมาทำให้ไม่สามารถร่วมงานกันได้ ทั้งๆที่เริ่มงานไปส่วนหนึ่งแล้ว สุดท้ายบริษัทจึงต้องออกแบบแนวคิดบางส่วนเอาเอง โดยไม่งอดิสนีย์และเปิดให้เข้าชมในปี 1961 แต่หลังจากโตเกียวดิสนีย์แลนด์เกิดขึ้นทำให้สวนสนุกนาราเริ่มถูกลืมไปเรื่อยๆ เมื่อผู้เข้าชมลดลงแบบกูไม่กลับ เลยต้องประกาศปิดกิจการในปี 2006 กลายเป็นสถานที่รกร้าง และเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยว ที่แห่เข้าไปดูความทรุดโทรมแทน ยังไงก็ตาม ที่นี่ถูกรื้อทิ้งไปเมื่อปี 2017 ด้วยฝีมือของบริษัทอสังหาริมทรัพย์เจ้าใหม่ ปิดตำนานสวนสนุกสุดหลอนกันไปเลย Walt Disney World Speedway ขึ้นชื่อว่าดิสนีย์แล้วก็ทำได้ทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่สนามแข่งรถอย่าง Disney World Speedway ก็ขอจัดไปอย่าให้เสีย สร้างขึ้นในฟลอริดา เปิดให้บริการในปี 1995 และถูกใช้โดยทีมแข่งรถหลายทีม ตั้งแต่งานเล็กๆ อย่างอินดี้คาร์ไปจนถึงระดับบิ๊กอย่างนัสคาร์ด้วยความยาวของสนามแข่ง 1.6 กิโลเมตร จึงสร้างความเร้าใจให้แฟนๆ นักซิ่งได้ไม่น้อย ดังนั้นเมื่อถึงเวลาแข่งรถก็จะมีผู้ชมมามุงกันเพียบ ก่อให้เกิดการจราจรติดขัดที่บริเวณโดยรอบ ส่งผลกระทบกับรายได้ด้านอื่น อีกทั้งในสนามแข่งเองก็มีปัญหาเรื่องการระบายน้ำ สร้างความหงุดหงิดให้กับมิตรรักนักแข่งไม่น้อย ทางดิสนีย์เองจึงเริ่มลังเลว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะดูแล้วหากดันทุรังต่อไป เห็นทีจะไม่คุ้มทุน จึงตัดสินใจเลิกราจบปัญหาไปด้วยการปิดและรื้อถอนในปี 2015 ก่อนจะเปลี่ยนสภาพมาเป็นที่จอดรถใน Walt Disney World Resort แทน อย่างว่าเลยนะ อะไรก็ไม่ทำให้น้อยได้ เท่ากับปัญหารถติด เรื่องนี้พวกเราทุกคนเข้าใจดีค่ะ People Mover เจ้านี้เป็นรถรางที่เขาตั้งใจจะทำให้เป็นต้นแบบระบบขนส่งระหว่างเมือง มีพิกัดอยู่ใน Tomorrowland ของดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทที่แคลิฟอร์เนีย เริ่มเปิดใช้งานในปี 1967 ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นระบบที่ไฮเทคประมาณหนึ่ง เพราะใช้ระบบรางล้อเลื่อน นั่นหมายความว่าตัวรถไม่ได้มีมอเตอร์ใดๆ แต่ขับเคลื่อนได้ด้วยสายพานลำเลียงล้อของราง โดยผู้เข้าชมสามารถนั่งรถรางนี้ชมทิวทัศน์ได้ทั่วถึงในระยะเวลาเพียงแค่แป๊บเดียว พอนานๆเข้าทางดิสนีย์รู้สึกว่าระบบนี้ก็ไม่ได้ไฮเทคแล้ว จึงนำเครื่องเล่น Rocket Rod มาแทนในปี 1995 แต่ก็เปิดได้ไม่นาน เนื่องจากระบบมีปัญหา จึงปิดบริการไปในปี 2000 และไม่มีการรื้อถอนรางออกไป อาจเป็นเพราะว่าอาจรบกวนบริเวณอื่นๆ จนส่งผลกระทบต่อจำนวนผู้เข้าชมได้ จึงปล่อยไว้เป็นภาพความทรงจำอย่างนั้น และทำให้หลายคนหวังว่าจะมีอะไรกลับมาเซอร์ไพรส์บนรางนี้อีกครั้ง สวนน้ำดิสนีย์ สวนน้ำแห่งแรกของดิสนีย์ที่ได้เคยรับความนิยมอย่างมากในฟลอริดา เปิดให้เข้าชมกันตั้งแต่ปี 1976 มีจุดเด่นอยู่ที่ใช้น้ำจากทะเลสาบจริง เพื่อให้ความรู้สึกเหมือนกำลังแหวกว่ายอยู่ในเบย์เลค แต่เพิ่มความมันหยดติ๋งด้วยสไลเดอร์ เครื่องเล่น แถมยังมีมัสคอตกูฟี่มาทักทายเป็นระยะ สร้างความถูกใจให้น้องๆหนูๆและผู้ใหญ่เป็นอย่างมาก จนกระทั่งปี 2001 ได้มีการปิดปรับปรุงสวนน้ำ แต่ปีแล้วปีเล่าก็ไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาเปิดอีกครั้ง ในที่สุดดิสนีย์จึงประกาศปิดสวนน้ำอย่างเป็นทางการในปี 2005 โดยไม่บอกเหตุผล แม้บางคนจะบอกว่าจริงๆ แล้วที่นี่เคยมีคนเสียชีวิตจากแบคทีเรียในน้ำ แต่ก็ไม่รู้ทำไมพื้นที่ตรงนี้จึงไม่ถูกรื้อทิ้ง จนกระทั่งมีโครงการจะสร้างเป็นรีสอร์ทใช้ชื่อว่า Reflection โรงแรมของดิสนีย์ขนาด 900 ห้อง ริมทะเลสาบ ก็ต้องลุ้นต่อไปว่าสุดท้ายแล้วสวนน้ำในตำนานจะกลับมารวมอยู่ด้วยหรือไม่ ดิสนีย์เอเชียรีสอร์ทหลายคนเห็นแล้วอาจจะแอบนึกถึงหลังคาวัด แต่นี่น่ะ คือรีสอร์ทสไตล์ Asian ของดิสนีย์ที่ถูกออกแบบมาเมื่อปี 1960 และมีกำหนดจะสร้างในปี 1974 ซึ่งธีมหลักของที่พักจะเป็นสไตล์ไทย ทั้งเครื่องเรือน อาหาร ตลอดจนสิ่งก่อสร้างทั้งหลาย ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมของบ้านเราทั้งสิ้น ประกอบด้วยห้องพักทั้งหมด 500 ห้อง มีห้องเดินลุก 50 ห้อง ฟังดูอลังการงานสร้างมากเลยใช่ไหมล่ะ อุตส่าห์โฆษณาโปรโมทกันซะดิบดี แต่สุดท้ายก็ต้องมาเบรกหัวทิ่มเมื่อเกิดวิกฤตพลังงานในปี 1973 จนทำให้การท่องเที่ยวตกต่ำ แบบแปลนถูกพับเก็บเข้ากรุไปเรียบร้อยถาวร โครงการในฝันจึงเป็นได้แค่วิมานในอากาศที่ถูกระงับไปพร้อมกับดิสนีย์เวเนเชียนรีสอร์ทและดิสนีย์เปอร์เซียนรีสอร์ทเรียกได้ว่าวิกฤตมาก็ต้องพากันเงียบไปก่อน เฮ้อ นึกว่าจะได้กินส้มตำไทยในสไตล์ดิสนีย์แล้วสินะ โครงการสวนสนุกริมน้ำ Walt Disney Riverfront Square หรืออีกชื่อหนึ่งว่าเซนต์หลุยส์ดิสนีย์แลนด์ได้ริเริ่มโครงการในปี 1963 โดยตั้งใจจะให้เป็นสวนสนุกแห่งที่ 2 ต่อจากดิสนีย์แลนด์ต้องมีทั้งโรงละคร ร้านอาหารและร้านค้า เรียกได้ว่าครบวงจรความบันเทิง แถมยังได้วิวสวยๆอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าจัดเต็มทุกอย่าง งบประมาณที่ตั้งไว้จึงพุ่งทะยานไปมากกว่า 1,000 ล้านบาท และคาดหวังว่าจะมีผู้เข้าชมประมาณ 25,000 คนต่อวัน แต่โครงการริมน้ำที่ว่าก็ต้องโดนเทกันกลางทาง เมื่อการเจรจากับเจ้าของที่ดินไม่ประสบความสำเร็จ จนในที่สุดทางดิสนีย์ก็ได้ระงับแผนการทั้งหมดไปในปี 1965 แม้จะไม่มีการก่อสร้างเกิดขึ้น แต่แบบแปลนที่ทำไว้ก็มีคนเอาออกมาประมูลในปี 2015 ด้วยมูลค่ากว่า 800,000 บาท
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ